พยายามเข้าไป
เอาตุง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 เสาไอ้นายตุงตุงเบิกเนตรที่สามถึง
เดี๋ยวไปดูดิ
ปิดเนตร
<laughs> ไม่ทีหนึ่งนะ
เบิกเนตรปิดเนตรเบิกเนตรวันนี้เราจะมาเล่นเกมมุดถ้ำกันใครที่เป็นโรคกลัวที่แคบไม่ควรดูคลิปนี้แต่ว่าดูเพื่อพีเวนก็ได้เราจะมาเล่นมุดถ้ำกันเวลาไม่ค่อยไม่เจอเกมแนวนี้เลยไปก่อนดีกว่ามันคือการแบบลบโลกไหมโลกโรบอกให้เป็นรูแล้วมึงก็มุดนะ
มันไม่ได้ลบอะไรนี่
เปล่า
ชาติเฉยเลยเนี่ย
กูชอบรอยรูเว้ยมันคือการ <laughs> มันใช้ทูของ Roblox ตอนสร้างเกมลบแล้วก็มาให้ทำเกมให้เรามุดอะง่ายๆก็คือมุดถ้ำไปเกมมุดถ้ำจำลองว่ามึงมุดถ้ำอะ
โอ้โห โอ้เว้น
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเว้นดูดิตอนนี้มันบอกว่าความยากทั้งหมดใช่ไหมแล้วความยากสุดท้ายคือเนี่ยที่เพิ่มมาเนี่ยไทยเล็กไทยเคมเรสคิว
น่าจะสื่อถึงไอ้หมูทีมหมูป่าแน่เลยเว้ยไทยอยู่ระดับอะไรวะคือยากสุดที่เป็นไปได้แล้วใช่ไหม
มันน่าจะเพิ่มมันเป็นของใหม่มากกว่าเว้น
มีนรกด้วยเฮลโฮ
ไม่ได้ยากสุดหรอก
รูนรก
มันบอกว่ากด R เพื่อ ragdoll กด C เพื่อย่อกด C อีกครั้งหนึ่งเพื่อออกย่อกด X คือ undo
ไหนนี่อยู่ดีรู้สึกหมดแรงว่ะ
เอา อ๋อโอ้
<laughs>
มันมีระบบหายใจด้วยเว้ย
เอาง่ายๆคือเกมมันอ่ะอยากให้เราแบบพยายามมุดท่อไปแบบค่อยๆ ragdoll มุดท่อมุดท่อไปกันเรื่อยๆเป็น
ไปเลยนำเลยเราต้องเล่นบท
อ๋อ
first person เล่นเลย
ไม่กูทะลุแบบตกกูทะลุแบบแล้วกูเห็นใต้แบบเลย
<laughs> เฮ้ยกู
ไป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 
โอ้ย
คือมึงต้องแบบ
อะไร
เกม
กูเจอรูปด้วยรูปคนที่เคยมุด
คือเกมอยากให้เราแบบ spam backdoor ไปเรื่อยๆเหรอ มันเข้าพร้อมกันไม่ได้
ทีละคนสิ
เอาเว้ยตัวติด
เร็ว
เข้าไงวะแม่ง
ผมรออยู่
ไว้กูโดนผนึกมาร
กูจะลงไปนรก
เออ
เกมอะไรเนี่ยเป็น
กูจะลงไปนรกแล้วเว้ย โอ้โหไอ้เว้ยข้างล่างกูเห็นทะลุแมปแม่งเป็นรังหนูแม่งมีคนกำลังคานเล่นกันอยู่ข้างล่างเยอะมากเลย เอาเฮ้ยกูจะหัวจมแล้วเนี่ย โอ้ยกูเกลียดที่แคบ แล้วกูก็ไม่รู้ว่าเป็นรูหลอกหรือรูจริงเนี่ย
เข้าไม่ได้อะ
โอ้ยไม่นะมีคนมาติดอยู่ที่นี่เหรอเป็นกระดูกไอ้นายอยู่ไหน
XD ป่ะ
นายอยู่ตรงข้ามนายอยู่กับใกล้ๆป่าวะ
มาเร็วนายมาเร็วใช่ใช่ใช่นายข้างหลังนาย เห็นปะเห็นปะมันจะมีรูนายมันมีตรงนี้นาย
อ๋ออยู่ตรงรูหลอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้างหลังข้างหลังนายเห็นปะ เห็นชื่อหรอปะนายเห็นชื่อหรอปะกดเลข3นายกดเลข3เอ็กซเรย์เลย
ตรงไหนอะ อ่ะฮะ
ไอ้นี
มันมี
รูเข้ารูไหนอะ
่
ทางมาอยู่นะมันมีทางมาอยู่
อ๋อ ไม่เดี๋ยวไม่ใช่รูนี้
มี SOS 2 ด้วยวะคืออะไรวะ โซ <laughs> เฮ้ย SOS 2 มึงถือมันจะขอความช่วยเหลือโอ้ยมันแคบจังเลยอะนึกสภาพเราไปมุดจริงๆดีแบบมันต้องรู้สึกอึดอัดขนาดไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มุดจริงกูเข้ามาได้ตั้งแต่ชั้นแรกเลยมันเข้ายังไงวะเนี่ยตรงเนี้ย ตัวกูอ้วนอ่ะตัวมึงเล็กกว่าเว้น
เฮ้ยตัวมันเท่ากันหมด ตัวกูใหญ่กว่ามึงด้วยซ้ำเพิร์ดตัวกูเหลี่ยม
ได้ละ
โอ้ย level up แล้ว เฮ้ยเบื้องข้างล่างไปทำน้ำแล้วนะ
ได้มาได้ปะ
จะติด
ไม่ดูข้างหลังดิ
เฮ้ยจะติด
ไม่ดูข้างหลังดิ
เอ้ยเอ้ยอ่า
ไม่ดูดิ
เราจะมุดไปหาโยมบาลกันนะครับ
แคบแคบ
โอ้มีออกซิเจนด้วย
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Let's go
อะไร
ไอ้เป็นเราเห็นของข้างหน้า
โอ้โห
คือแบบไม่ได้รู้ว่าเรามุดไปทำไมวะ
กูเป็นลักดอทิ้งตัวถลายไปเลยได้ไหม
ช่วยด้วย
บางทีเอาตัวเอาหัวเข้าแล้วมึงต้องเอาขาเข้าก่อนเว้ย
ค่อยๆเข้าทีละส่วน
ก็ยังไงตรงเนี้ย ไปยังไงวะ
เปิดติ
เอาแล็กดอเข้าไป เนี่ย ตัวหนึ่งต้องแล็กดอเข้าไปตัวหนึ่ง
มึงไม่ขานนะ
ดันดันดัน แล็กดอ
โอ้โหเพิร์ดมันเดินไปเลย
เนี่ย โอ้
โอ้กูสู้ไอ้นายลองกดลูกกิ้งออกดิโอ้ กูไม่ครับ
อ๋อเราเป็นไอ้นี่เว้ยอะไรวะเราเป็น Explorer เว้ยมันมีสาย Rescue Team กับไอ้ Scuba Rescue ด้วย
เออ เออ
อ๋อเดี๋ยวพวกมึงคานมาเลยมันคานได้เลยเว้ยตรงนั้นอ่ะ
ติด กูพยายามคานแล้วเว้ย
มึงคานมึงเดินไม้สุดแล้วมึงกดแล็กดอยให้ตัวมึงแบบทะลุออกมา
เป็นกูพยายามแล้วเกิด
นายกำลังเห็นคนอ้วนติดเลย
เฮ้ยกูได้รูปแล้วกูได้รูปแล้ว ก็ตายกัน กูติด กูจะไปกระดูกที่นี่เว้ย
เข้าไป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 โอ้โห
เฮ้ยกูดู เอ้ยได้ดันกูได้ดันกู
นี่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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอ้ยได้ละ โอ้โอ้ได้หายใจแล้วนะนี่
โอ้ถึงตาได้แล้วสินะนี่ โอ้อย่างกว้างเลย
ไปไหนต่ออ่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราออกมาจากถ้ำไม่ได้อีกเลย
กูลงไปกูไม่กลับขึ้นไปแล้วกูอยู่กับยูมาบ้านดีกว่า
เอา
กูชอบแบบ กดมาดูตัวเองแล้วไม่ติดอยู่อ่ะ
ถ้ามึงจะไม่ไปมึงก็ออกมา
กูตี
ออกมา
เลยเห็นตะตูดมันอะเห็นตะตูดเว้ย
มึงไม่ต้องมาโชว์ตูดให้กูดู แวบ เข้าได้เหรอเนี่ยเอ้ยมันเอ้ยได้เนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เข้าไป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 
อย่าบังคับกันนี่
ได้
ทำมันไม่อำนวยกู
เอาแล้วเว้ยกู
เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันถ้าผ่านไปได้นี่มันมีถ้ำใหญ่เลยข้างหน้าเลยเนี่ย
เฮ้ย เออกูพยายามสุดๆโอ้โอ้โอ้
ได้
โอ้โอ้
ดูตัวไม่ตลกมากกูยังชอบเลย
มันมีมุมอยู่ไอ้พันนึง มันจะเข้าแล้วเมื่อกี้ มันดันมันพยายามดันเราออกมาว่ะ
เอาขาไปก่อนง่ายกว่าเว้ย ขามันเล็กกว่า
นี่ไปแล้ว มันต้องกลับหลังไว้กลับหลังไว้ แล้วพยายามแบบเดินหันหลังชิปล็อกเข้าไปอะเกมฝึกใช้บักระวังเลย
เออไปเลือกกูรถอะเฮ้ยเฮ้ย เลือกกูรถ
กาอากาศเหรอ
เลือกรถอะทำไมอะถ้ามันติดหนักมากมึงจะเลือดรถเว้ย
แล้วกูไม่เห็นรถเลย
ไปรีบไปเร็วไปไม่ได้
เนี่ยได้ ไปหน่อย
ไปไป
อีกนิดเดียวเอง ไม่กดให้นิ่งๆอยู่เลย
จะเข้าแล้วนะกูจะเข้าแล้ว แม่งอย่างฟิตเลยไม่ทำ <laughs> มันดันกูออกอ่ะเฮ้ย
ฮะ
ตามให้มึงไปอ่ะมึงต้องกลับมาหน่อยเว้ยมันจะมีรูให้มึงโดดลงไปเว้ยถ้ามึงต่อไป
มันไม่มีเว้ยมันไม่มีเว้ย
มันมีไว้ในที่กูเห็นในที่กูเอ็กซเรย์กูเห็นมันมี
เอ้ย
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกกูก็เห็นมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่มีรูเลยเว้ย
ไว้เบิร์ด
เอามันไปไม่ได้มันพูดไม่ได้
ลงมาแล้วก็ได้แล้วกูรอดละกูรอดละ
เอ้ยกูเห็นเบิร์ดแล้วมึงรอก่อน
มึงดูกูดิ มึงเราหายใจกันได้อยู่ได้ไงวะในนี้ไม่ควรมีอาการแล้วนะ
นั่นดิ
ขาใหญ่ <laughs> ตัวกูกับนายลำบากมากเลยเว้ยมึงจะผ่าน
ไม่มึงต้องเอียงเข้าเว้ยมึง shift lock ใช่ไหมแล้วมึงเดินข้างเข้าเว้ยไม่
มึง ต้องเป็นแล็กดอร์อ่ะ
ragdoll ไม่ต้อง ragdoll เลยเว้ยตรงนั้นอะ ไม่ต้อง ragdoll เลยไม่ต้อง ragdoll เลย มึงเดินเฉียงเข้าหามุมเลยเว้ยมึงไม่ต้องคานไปตรงนั้นแหละยืนได้เลยมึงเดินข้างเอาเว้ยเดินข้างเข้าแล้วก็ค่อยๆข้างหลังข้างหลังอะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีรูที่มันจะคานเข้าได้เองเว้ย พยายามเข้าไป
โอ้ติดเอาไม่ได้ จะติดอยู่ในโลกนี้ตลอดไป ฉันกลัวฉันกลัวเหลือเกิน
โอ้ I can't beat I can't beat
เราจะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป
ไม่ไหวนะ นี่มันทำปราบเซียนนี่หว่า ไอ้หมดไอ้ไอ้นั่นก็หมดลมแล้ว
เออ
ไม่ขยับเลย
เฮ้อ
กูไม่มีชีพจรเลยเบิร์ด เฮ้ยไอ้ได้ไปแล้ว
เฮ้ย เอามาได้แล้วเว้ย
ไอ้นั่นมันเดินไปเลยขามันทะลุลงอ่ะ
อยู่ก็แข่งมาได้ โอ้โห
สักทีเว้นคนอื่นผ่านหมดละ
กูพยายามอยู่ มันเป็นรูปราบเซียนมันก็รูปราบเซียนเว้ยกูรู้สึกอึดอัดมือกูตัวนี้เว้ย
มึงพยายามไม่พอเว้น พยายาม
กูพยายามกดแล้วแต่มันไม่ทำให้กูสำเร็จ
หรือปรับเสียมึงอะเว้น
รูปปรับเซียน
โอ้เลื่อนรถอีกแล้ว หัวมึงจิ้ม
อยากไปต่อแล้วอยากไปต่อแล้วเนี่ยมีหลายทางเลยเนี่ย
ใจเย็นดิ เฮ้ย เฮลเฮล
เป็นเฮลวะมึงเฮลใครมึงกดดูแท็บดูนะนอกจากพวกเราเหลือสองคนเว้น
ขอพรสิ
ไม่มีใครให้ช่วยเหลือของเราเว้ย
ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเว้ย
ไปต่อดีกว่าไม่รอแล้ว
รอกูก่อนเฮ้ยขาไม่ยอมลงพื้นเลยเป็นนายวะ
โอ้นายมันเป็นทางเดินได้เรื่อยๆเลยเว้ยนาย
สามารถไปเรื่อยๆเลยเหรอ
เดินได้เลยเออ ไม่ต้องคานเลย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
รออยู่
กูกำลังไปเว้ย
เจอทางลึกแล้ว ต่อหลังมาเลยเว้นตรงนั้นอะ ต่อหลังคานเลย
ทางลงอยู่ไหนอะ
ต้องมันจะมีแบบเป็น step ลงมาพอ step ลงเสร็จปุ๊บมันจะมีรูเลยเว้น
โอ้เห็นละ
เอาได้ไงเว้ย
เอ้ย let's go
มานี้มานี้มานี้ เนี่ยมันมีอะไรเนี้ย แล้วเกมมันน่าจะมีอะไรวะไหนเกมมันน่าจะมีแบบ
ฮะ
flare ที่แบบปาลงมาได้แบบมันจะได้ไม่ต้องแบบมันจะได้เห็นสว่างข้างล่างอะ
อ๋อ เอาไปดูข้างล่างว่ามีอะไร
ทางไหนวะ พี่เนาะ
เฮ้ยทรายอะไรวะเนี่ย
ที่สุด map มันเนี่ยที่สุด map มันเนี่ย
เออว่ะ
ไม่กูเหมือนไมค์คราฟเลยวะทางนี้นี่นี่นี่รู้แน่ๆเลยเพื่อนนี่นี่นี่นั่นแหละ
โอ้ my god so
เหมือนเขาขี้เกียจทำรูแล้วตรงเนี้ยแบบเขาไม่ทำรูแล้วเขาทำถ้ำดีกว่า หมดแล้วเว้นมาหมดละ เราผ่านแล้วชนะแล้ว
ฮะบอกสุดแล้วเหรอแล้วจะกลับขึ้นไปยังไงต้อง
โอ้ย
reset เหรอ
ทางนี้ตันแล้วมั้งเออ reset แล้วมั้ง
ยาก
มีทีมแรงรูมด้วยเหรอคืออะไรวะ นี่ใครอะรูปปั้นใครอะรูปปั้น
เล่นแรงเคมี
เออมีความ
คนที่ช่วยคนติดถ้ำเยอะที่สุดเหรอ
เฮ้ยเว้นแต่เราก็มันแคปรูปอะไรมาด้วยดิ
โอ้โหมึงดูรูปไปดิ
ไอเนี่ยอะไรวะเนี่ย
รูปแบบความทรมานไปไหนมึงดูคนบนสุดเลย
โคตร อรวานเลยอะ
มันเป็นรูแบบเดียวกับไอ้แพทริเคมเลยเพื่อนไอ้ที่หัวติดแล้วขาชี้ฟ้า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเพิร์ดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรด้วย
อันนี้เป็น
มี backroom ด้วยเหรอ เออนี่เพิร์ด
วันที่16 อะไร
มีรูอีกยังเยอะไอ้เรามุดไปมุดขวาไป
เฮ้ย
<laughs> ร้องไห้ร้องไห้เลือดเลย เนี่ยมันลงไปได้ทางน้ำอีกแล้วก็นี่นี่นี่มุดนี่นี่เนี่ยมันมี hard extreme ไหมเพิร์ด
เฮ้ยเพิร์ดเห็นลาวาอะไรนู้นด้วย
ไข่ทองคำอันไหน
เอาหน้ามุดตัวเนี้ยเพิร์ดเห็นตรงนู้นอะ
ไหน โอ้รอไมค์ครับเลยแม่ง
<laughs>
โอ้ยเสียงเราวะโอ้ยตรงกูก็เป็น กูแยกกับมึงแล้วเพิร์ดมันเป็นทางของกูไปอีกทางอะ ทางนี้เพิร์ดนี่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 ตรงกูตรงกูตรงกูนี่นี่นี่
เอาเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้ว
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะรูปอะไรอะ เอ้านี่อะไรเนี่ย
ตีปาร์ตี้ปาร์ตี้ไทม์
นัตตี้พัตตี้ ไอ้รูนรกนี่แน่เลยเว้ย
วอลนัทพัท
มึงลงไปมึงจะไม่ได้ขึ้นมาอีกเลยเว้ย
โอ้
เออใช่เว้นใช่ใช่รู้นี่เลยเว้ยปาร์ตี้ปาร์ตี้อ่ะ
เออมันน่าสื่อถึง ข่าวว่า
เรียบดูดิ
เออเนี่ยข่าวดังสมัยก่อนเลยแล้วผู้เสียชีวิตเขาเอาขึ้นมาไม่ได้ด้วยนะนายศพเขาก็อยู่ข้างล่างกันไปเลยเว้ย
เอาขึ้นมาไงอะ
เอาขึ้นไม่ได้เว้ยก็คือปิดถ้ำแล้วก็ปิดบกถ้ำปิดไปเลยให้เขาหลับอยู่ข้างในไปเลย
เอาขึ้นไม่ได้เว้ย อืม เขาปิดถ้ำแล้วก็ทำนั้นเป็นหลุมศพเขาไปเลยเว้ย
เฮ้ยตรงนี้นี่ทางต่อ
มันต้องตัวแบบใครวะต้องตัวแบบแม่กิฟต์เว้ยถึงมันขึ้นไปได้
เฮ้ยกูเจอถ้ำอะไรแม่งเป็นโค้งหรืออะไรอ่ะ มันบอกว่าทางนี้เหรอมันมีคำเขียนในบนกระดานแล้วก็เครื่องหมายคำถามกูลืมเปิด
เออ ติดอะไรวะ
headlamp กันเลย มีลูกศรแล้วอ่ะ เฮ้ย มันบอกให้กูกด teleport
ไม่พอร์ตอะไร
เฮ้ย
Oh shit.
ไม่ใช่พอร์ต แล้วนะ
เอ้า
โอ้ my god
เฮ้ย
Backroom อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย
Oh no oh no
เอาหาออกไม่ได้ด้วย
oh no ตายแน่
ไม่เป็น backroom ไม่เหมือน backroom หรือเหมือนเขาของคนเลย มันแล้วไม่เหมือน backroom ให้มึงดูดิ
เอามานี่ยังไงวะเนี่ย เออตัน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มึงตรงนี้ตรงนี้
โอ้ โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยได้ชิป
แข
โอ้ย
เฮ้ย
นขาอ่อนแรง
โอ้ย
พูรูม ห้องแม่งเก่ามาครับสวยกว่าเลย
The pool
กูแบบไม่บอกไม่เชื่อมาครับถ้ากูไม่เห็นตัวเพื่อน
The
เฮ้ยเดี๋ยว
กูนึก Photoshop
pool
เอ้านึกว่าบนได
เฮ้ยกูว่ายน้ำ
มีน้ำไม่ว่ายด้วยเหรอ
นี่ไงกูว่ายแบบตื้นเลย
อ๋อนี่คือน้ำนี่หว่า
ว่ายแบบตื้นไปดู กูว่ายแบบตื้น
นี่คือน้ำนี่หว่า
ไหนว่ายกลับหัว อ๋อนี่ มุดมา
ตรงไหน
SOS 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 เนี่ยมันต้องกระโดดเว้ย
แป๊บนึงนะ
อ๋อ
เออเข้าไม่ได้เลยแป๊บนึง
ไม่มีอะไรเลย
หมายถึงที่หรือเกมไหน
เอ้า ที่นี่ทุกอย่าง
เกมมันไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่ได้มีอะไรเลยอะ
โอ้ว่างเปล่าไม่แต่เสียงซาวไม่มีเลย
ทางไปต่ออยู่ไหนอะบ้านา
เออ เออ
ตัวแดงวะแดงเพื่อนเลยเว้ย อึดอัดตายอ่ะ
เอ้ยเวท
อึดอัดตายเรายังมีอีกรูให้ไปนะอะ
กูก็มีรูเป็น
จุ๋ม
ตามมา
กูเจอมูไอข้างล่างนี้ด้วย
นะบูอายไปดาวก่อนนะ
มูอาย
ว้าย
ทำไมมึงดูมีความสุขกับเกมนี้มากกว่าเกมเมื่อกี้อะ
ว่าผ่อนคลายสมอง
กูคิดเล่นกูยิ่งเล่นยิ่งเครียดตอนนี้
<laughs> สมอง
แม่งตัวกูแม่งไม่ไป
รอยหยักมึงกำลังสร้างทำเขากดทำใต้ดินบนสมองรอยหยักมึงเลย
คนไม่พอจะ
รอยตอนนี้รอยกูไม่อยากเลยตอนนี้รอยมันบิดเลย
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ข้างหน้านั่นอะไรอะ
<laughs> แย่งกันเข้า
อะไรแล้ว
แย่งกันเข้า
อะไรเนี่ย ซูบิโล
อะไรอะซับซีโร่ อะไรวะมึงอะไรคือซับซีโร่อะไรอะซับซีโร่อันนี้
จุดเยอะแข็งป่ะ
เฮ้ยกูเจออีกรูนึงตรงนี้ด้วยนะ
เข้าไม่ได้แป๊บนึงรอก่อนรอกูแป๊บนึงนายเข้าไม่ได้
โอ้ my god
มันติดหัวแป๊บนึงนะ
ติดหัว
มุมมันติดผมแล้วเลยมึงเห็นปะเออเนี่ยได้ละ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god มันคือเราอยู่ฟาแลนด์เว้ย
อย่างวะ ฮะ
อย่าบังดิ
อ๋อ
ไม่ให้กูไปด้วย
ไม่ไปด้วยให้ดูอย่างเดียว
กูจะไป
มึงไปไหน มึงไม่ได้ไปเลย
เอา ได้เป็นอิสระโลกนี้ละ
กูจะไปจากที่นี่
ไอ้บอกกูจะไปแม่งตายแม่งไม่ร่วมกูไม่ได้ไปไอ้เฟิร์สได้หายตัวจากการปีนถ้ำลงถ้ำไปแล้วแบบปริศนาไม่มีใครหาเขาเจออีกเลยเว้ย
หลังจากวันนั้นจนถึงตอนนี้ก็เช่นกัน
อาจจะเป็นคำสาป ต้องสาปของถ้ำนี้ก็เป็นไปได้ โอ้โหนายแม่งทางเยอะมากเลย
แต่มันก็มุดง่ายดีเนอะ โอเคมันเริ่มแปลกๆแล้ว
ไอ้ตรงนี้มันยากไปเอาตรงนี้ดีกว่านะนี่
อะไรวะเนี่ย
นี่ทำมากวนใช่ไหมเนี่ยเหลือไว้ทำไมวะ แค่หัว แค่หัวที่เข้าไปได้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนายมึงเข้าไปแล้ว
ติดติดติด เฮ้ย เอาแล้ว
ไปดิ เอา เออ ดึงหน่อย
ยิงไม่ได้ เว้นกันจะมุดได้คนลำบาก
เอ้า
โอ้ยเอ้าไอ้แม่งมุดน่ะมันดื้อเลย
ไม่ได้ ยังง่ายก็ง่ายจะลำบากไหมก็ไม่ให้กูเข้าไป
เฮ้ยไม่รู้ข้างล่างด้วย
อะไรอ่ะโอ้โห มึงเอาไงกันแน่เนี่ย
เฮ้ย
สิ่งที่เห็นมันตันไปตรงนี้ไหนใช่ไหมวะ No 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 for back back ไม่มี back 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 back
เฮ้ยน้ำแข็งมันดันในไม่ให้ออกอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เนี่ยไม่ดูดิมันดันไม่เอาไม่ให้ก่อนช่วยดันเลย
เฮ้ย อะไรอะ เทอรี่มีเพนกวินหมุนตรงนี้
เอา ตื้อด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 ื้อ
เสียดายที่เพื่อนไม่ได้มาอยู่ดูการผจญภัยของพวกเราต่อ มันจะไม่ได้เห็นธรรมชาติ ถูกสร้างขึ้นอย่างงดงาม
ใช่เหรอ
กูสลายแผ่นดินซับสุดดูซับไปแล้วเว้ย
แกเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
เฮ้ย เจอคนนั่งกันเต็มเลยอะ
ฮะ
เหมือนเขาแข่งตายที่นี่เว้ย
โอ้โห
ตรงนี้น่าจะเคยเป็นน้ำมั้งคนลงมาตกปลากันเว้ย
โอ้โหแล้วตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยมีน้ำตกด้วย
ไม่มีทางบันไดขึ้นตรงนู้นด้วย
Let's go อ๋อนี่นะนี่ อะไรอ่ะนี่ถ้ำน้ำอีกเหรอเนี่ย ตามนี้ไปก็ได้
เคยคนเหมือนมีคน
มันให้ไปทางไหนกันแน่เนี่ย
รู้กัน ไม่บอกเราอ่ะ
อ๋อนี่ทางนี้ถือว่า
เฮ้ย
เอา หนาวหนาว ไม่อยากที่นี่ ไม่น่ามาเลย แล้วไปออกมาทางเดิมออกไปจากที่นี่ลูกทำผิดไปแล้วลูกจะไม่มาแล้ว หลังตัน
เอ้า
ไอ้นี่หนาว
เออเกินหนาวไม่ไหวแล้วอ๋ออ๋อ